ชื่อคลิปที่เขาเขียนนะครับเขาบอกว่าฝูงโดรน FPV ช่วยทหารยูเครนรอดพ้นจากการถูกจับเป็นเชลยใกล้เมืองโปครอฟนะครับผม ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้มีความคืบหน้าของกองทัพรัสเซียครับผมนะที่ไปยึดพื้นที่ได้เพิ่มเติมครับแล้วก็มีคลิปที่ออกมาจากกองทัพยูเครนนะผมนะที่สามารถช่วยเหลือทหารยูเครนได้ทั้งหมดสี่นายนะผมนะในการถูกจับที่เมืองโปครอฟนะผมนะซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้ครับที่เมืองโปครอฟเนี่ยก็ถูกควบคุมด้วยกองทัพรัสเซียเนี่ยเกือบหมดแล้วนะผมนะแต่ก็ยังมีทหารยูเครนเนี่ยนะอยู่ในเมืองนี้นะฮะหลงเหลืออยู่บ้างนะผมนะซึ่งคลิปวันนี้ที่จะไปเปิดดูเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคลิปที่น่าเหลือเชื่อนะเดี๋ยวผมจะเล่าอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังคร่าวๆนะผมนะแต่ทีนี้เรามาดูแผนที่กันอีกเหมือนเดิมนะผมนะ ในช่วงนี้หลังๆเดี๋ยวผมจะเข้ามาอัปเดตสถานการณ์ในแผนที่นะค่อนข้างบ่อยนะ เพราะว่าเพื่อนๆก็จะได้รู้นะว่าความคืบหน้าเนี่ยนะครับมันไปกันถึงไหนแล้วคือตอนนี้นะครับคือทหารรัสเซียเนี่ยได้ยึดพื้นที่เพิ่มไปบ้างแล้วหรือยังนะผมนะก่อนอื่นเลยผมจะให้เพื่อนๆดูที่เมืองโปรคอฟก่อนนะฮะก็ จะอยู่พื้นที่ตรงนี้เนาะนี่ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ทหารรัสเซียเนี่ยลุกคืบมาแล้วก็มายึดนะฮะส่วนเมืองใกล้ๆนะครับอย่างเมืองมิโดกานะอย่างเช่นเมืองมิโดกาตรงนี้นะก็มีทหารยูเครนเนี่ยนะหลงเหลืออยู่บ้างนะผมนะ แต่ทีนี้นะคลิปวันนี้ที่เอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันเป็นโดรนของกองทัพยูเครนนะช่วยทหารยูเครนนะที่ถูกจับเป็นเชลยได้ทั้งหมดสี่คนแล้วก็ในขณะที่มันชุลมุนวุ่นวายกันอยู่เนี่ยทหารยูเครนเนี่ยก็หนีออกมาจากกองทัพรัสเซียได้นะโดย โดยที่ไม่โดนยิงทิ้งนะผมนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากนะคลิปอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะฮะก็ดื้อเลยนะผมนะผมต้องดูการอัปเดตแจ้งเตือนให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งนะผมนะ เมื่อประมาณวันที่สองเนี่ยมีสองเมืองนะที่รัสเซียเนี่ยได้ลุกคืบขึ้นมานะผมนะหรือว่ายึดพื้นที่เพิ่มเติมนะก็มีสตูโปกี้นะแล้วก็โทเลสนะฮะสองเมืองนี้ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเขาบอกว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับ ได้นะลุกคืบนะเดินทางเข้ามาใกล้นะครับเมืองนี้แล้วนะที่ประจำการอยู่ก็คือกองทัพยูเครนนะที่อยู่เมืองนี้นะผมซึ่งก็จะมีการต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงเลยอยู่ตรงนี้ซึ่งก็อยู่ตรงตะวันออกของประเทศยูเครนอยู่ในแคว้นโดเนตนะ ส่วนโทเลสนะฮะก็มีการลุกคืบนะขึ้นมาของกองทัพรัสเซียนะผมนะในพื้นที่ตรงนี้นะครับ มีพื้นที่ตรงนี้นะที่รัสเซียพยายามที่จะลุกคืบขึ้นมานะผม โทเลสนะก็เป็นแบบว่าพื้นที่ถัดไปนะครับในกองทัพรัสเซียที่พยายามที่จะลุกคืบขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะผมนะ แต่วันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่นะครับในเมืองโปรคอฟกันนิดหนึ่งนะซึ่งก็ จากแผนที่ตรงนี้ที่เราดูเนี่ยนะซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยนะ จะเห็นว่าพื้นที่สีแดงเนี่ยรัสเซียก็เข้าไปค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะพื้นที่ตรงนี้นะแล้วก็มีการขึ้นไปเป็นบางจุดแล้วด้วยนะผมนะ ตรงนี้นะ แต่นะครับก็ยังมีทหารของยูเครนเนี่ยนะ หลงเหลืออยู่นะครับผมนะ ซึ่งวันนี้โดนจับเป็นเชลยทั้งหมดสี่คนและนะครับผมนะผู้ควบคุมโดรนของกองทัพยูเครนเห็นนะก็เลยช่วยนะครับ เอาโดรนแบบรูปแบบกามิกาเซ่เนี่ยนะพุ่งโจมตีทหารรัสเซียประมาณ แปดถึงสิบ นายเสียชีวิตหมดนะครับผมนะชื่อคลิปที่เขาเขียนนะครับเขาบอกว่าฝูงโดรน FPV ช่วยทหารยูเครนรอดพ้นจากการถูกจับเป็นเชลยใกล้เมืองโปครอฟนะครับผมนะ แต่รางคำอธิบายเขาเขียนว่าใกล้เมืองโปครอฟทหารยูเครนสี่นายถูกควบคุมนะฮะจากกลุ่มก่อวินาศกรรมและลาดตระเวนของกองทัพรัสเซียจับกลุ่มระหว่างการโจมตีจุดสังเกตการณ์นะผมนะแต่โดรนเนี่ยนะครับดันไปเห็นนะเข้านะผมนะเลยได้ทำการช่วยเหลือนะผมทำให้ทหารยูเครนเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากการถูกจับเป็นเชลยได้ครับผมนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมเมืองนี้ไปพร้อมๆกันนะว่าโปรคอฟนะฮะเป็นอย่างไรครับผม
A swarm of F P V drones saved Ukrainian soldiers from captivity near Pokrovsk. Near Pokrovsk, four
คือจริงๆแล้วอ่ะคือ ในคลิปวิดีโอเราเห็นเนี่ยว่าฝูงโดรนนะของกองทัพยูเครนเนี่ยได้ช่วยชีวิตของทหารตรงนี้นะครับสี่นายนะ ซึ่งทหารรัสเซียเนี่ยนะโอ้โห จริงๆแล้วในรูปเนี่ยน่าจะมีอีกนะเออ แต่ตรงหน้าเราที่เราเห็นเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด นายนะค่อนข้างเยอะอยู่นะผมนะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบโดรนมาโจมตีอย่างเงี้ยตามหลักแล้วเนี่ยคือทหารฝ่ายตรงข้ามที่เขาควบคุมเนี่ยเขาจะทำการยิงเชลยเลยนะผมนะเพราะว่า มันเป็นการที่แบบว่าขัดขืนนะในการที่แบบถูกจับตัวนะเออ
Captivity near Pokrovsk. Near Pokrovsk, four servicemen were captured by a Russian sabotage and reconnaissance group during an assault on an observation post, but drones saved the Ukrainian servicemen from capture.
เขาบอกว่าทหารเนี่ย โดน โจมตีจนเสียชีวิตหมดเลยนะ ของกองทัพรัสเซียนะ ผมนะ ดูโดรนมันเยอะขนาดนี้เลยวะ
The corresponding
อืม
the twenty-fifth Airborne Brigade of the Mstislav Brigade of the seventh Rapid Reaction Corps
โดรนพุ่งเข้าไป จัดการโคตรเยอะเลย ครับ กองพลน้อยสตีฟลาฟเนี่ยสังกัดกองกำลังตอบโต้ฉับพลัน ที่เจ็ดครับผมของกองทัพยูเครน
Ukrainian Armed Forces. It is noted that the enemy group accompanying our soldiers was discovered by aerial reconnaissance patrolling the area.
What the fuck นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะที่
Strike drones from the twenty-fifth Separate Airborne Sicheslav Brigade and other related units immediately flew to help.
กองทัพยูเครน เนี่ย รอดหวุดหวิด นะ จาก เหตุการณ์ครั้งนี้ได้ นะผมนะ
The approach of a swarm
ไล่นะจัดการเก็บไปทีละคน ทีละคนทีละคนทีละคนจนไม่เหลือครับผม นะครับโดน FPV แบบกามิกาเซ่นะ ก็พุ่งโจมตีนะ ถึงแม้จะมีหลายคนที่พยายามแอบอยู่ตามพุ่มไม้ต่างๆยังไงก็ไม่รอดครับผม นี่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลาโหมของ ยูเครนเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่า ศัตรูเนี่ยนะถูกทำลายไปจนหมดนะผมนะ โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมดูแล้วก็มันก็ในรูปแบบสงครามจริงๆอะที่เราจะไม่ค่อยเห็นกันมากสักเท่าไหร่นะจากเหตุการณ์การช่วยเหลือแบบนี้นะผมนะเพราะว่าค่อนข้างเสี่ยงต่อทหารที่ถูกจับตัวด้วยนะ แต่เขาก็น่าจะวางแผนมาดีแล้วอะว่า เดี๋ยวเขาจะเอาโดรนแบบหลายสิบลำเลยพุ่งไปโจมตีของหน่วยนี้นะผมนะทำให้ทหารมันแตกกระจายนะผมนะ แล้วเชลยเนี่ยนะก็ใช้ช่วงวินาทีที่ชุลมุนวุ่นวายเนี่ยนะหนีออกมาได้ก็คือเป็นความโชคดีของกองทัพยูเครนหรือทหารยูเครนเนี่ยนะก็หนีออกมาได้แบบรอดแบบหวุดหวิดเลยนะผมนะ เออไม่งั้นถูกจับไปเป็นเชลยไปทำแบบว่ามินิมิร้ายอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ไป ทรมานต่างๆนะผมนะ โอ้โหดู ถือว่าเขาวางแผนกันมาดีมากนะแล้วก็ ถ้าทหารยูเครนกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปนะที่ไม่โดนยิงทิ้งนะผมนะ โอ้โหแต่โดรนแม่งพุ่งโจมตีโคตรแม่นเลย ก็บ่งบอกว่า เมืองโปรคอฟนะตอนนี้นะครับ <laughs> ก็ยังมีทหารของยูเครนเนี่ยนะหลงเหลืออยู่บ้างนะผมนะ ก็ยังไม่ได้ถูกปิดตายไปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ทหาร รัสเซียยึดครอบครองนะครับ เออแต่ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะในแต่ละแถบตรงเนี้ยนะมันก็มีทหารนะหลงเหลืออยู่หมดแหละนะผมนะเออตรงเนี้ย เนี่ยแต่มันเลยมีลูกศรชี้ขึ้นไงว่ารัสเซียเนี่ยพยายามที่จะขึ้นมายึดเมืองต่างๆเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะผมนะตามแถบอะตามแถบต่างๆเนี่ย รัสเซียก็พยายามลุกคืบขึ้นมานะผมก็จะต้องมาติดตามสถานการณ์ต่อไปนะผมนะ ผมขอดูทิศทางเหนือของยูเครนนิดหนึ่งนะวอนชานเป็นยังไงได้ยึดเพิ่มปะ อืมมันก็มีเมืองเนี้ยนะที่ไปเปิดแนวรบใหม่นะ เนี่ย เปิดแนวรบใหม่เนี่ยนะ อืม เขาไปเปิดข้างบนแล้วเนี่ย แต่ยังไม่รู้ไงว่ารูปแบบมันจะออกมาเป็นยังไงอะมันจะยึดเพิ่มแบบอย่างนี้ไปเลยหรือเปล่านะ เยอะกว่าดอนบาสไปแล้วนะเออ เนี่ย แต่ต้องมาติดตามสถานการณ์ว่าเป็นยังไงต่อไปในสงครามรัสเซียยูเครนนะแต่คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีข่าวดีนะสักอย่างหนึ่งนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ อืม ตรงนี้ก็ไปเปิดแนวรบใหม่โอ้โหมันจะขึ้นมาแบบเยอะมากเลยนะเว้ยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นจุดแล้วเนี่ยที่รัสเซียยึดเนี่ยเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ทั้งแถบนะ เออ ภูมิภาคดอนบาสนี่มัน มันเกินไปเยอะมากเลยนะถ้าจะยึดอย่างนั้นนะ แต่จะมีแนวโน้มนะ พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ยึดเพิ่มเนาะ มันมีแถบฝั่ง ทางตอนใต้ด้วยนะผม